สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะ ต้องขออภัยจริงๆครับ คือติดภารกิจจริงๆครับ แต่พี่มาดูวันนี้ดีกว่าคือเด็ดแน่นอนครับ เด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ สมมุติพี่จะปิดพี่บอกผมด้วยนะว่า อี พี ไหนองค์ที่เท่าไหร่และราคาเท่าไหร่นะครับ คือบางทีพระเยอะผมลืมนะครับ มาพบองค์แรกนะครับ เป็นเนื้อว่านเดี๋ยวแป๊บนะครับ เป็นเนื้อว่านอยู่ในกรอบเก่านะพี่ พี่ดูเนื้อครับ คือตั้งแต่ผมว่าน่าจะเป็นเก้าเจ็ดนะครับ เพราะตั้งแต่ไม่มีใครสัมผัสเลยนะครับ แล้วพี่ดูพระที่ไม่โดนสัมผัสเลย เพราะอยู่ในกรอบเจ้าของก็บอกว่าอยู่ในกรอบอย่างนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่เขาได้มา ปีเก้าเจ็ดแน่นอนครับ แล้วพี่ดูกรอบครับ เอาพี่ไม่เชื่อว่ากรอบเก่าจริงหรือเปล่าครับ พี่ดูกรอบครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ พี่ดูความเก่าของกรอบครับ องค์นี้ขอสองพันนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีด องค์นี้อยู่ในกรอบนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ แล้วพี่ดูเนื้อนะ พี่ดูคราบตะ คราบเครือคราบใครไหม หรือคราบอะไร คราบดินเบ้าครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ พระเก็บเก่านะครับ คือพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะของผม แล้วคือผมไปคัดมานะครับ ผมไม่ได้เหมามานะครับ คือผมไปซื้อมาเป็นละ เป็น เป็นองค์นะครับ ผมคัดแต่ของดีๆมาครับ ที่มีราคาเพราะอะไรครับ นี่ผมว่าราคาแบ่งปันนะ แลกกับของดีที่พวกพี่เอาไปขึ้นคอหรือเอาไปเก็บไว้ลูกหลานนะครับ พี่ไม่ต้องกลัวได้ของดีแน่นอนครับ ถ้าของไม่ดีผมไม่เอามาเลยนะครับ กว่าผมจะกล้าพูดได้เต็มปากอันนี้ พี่ไม่ต้องกลัวผมก็โดนมาเยอะครับ ที่ผมกล้าพูด กล้าบอก กล้าสอน เออ กล้าบอก นั่นไง ที่ผมพูดได้เต็มปากเพราะอะไรครับ เพราะกว่าผมจะมาถึง นี่ผมก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันครับ คนเราสิ่งอะไรที่เราไม่รู้ คือเมื่อไม่ลองไม่รู้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะสิ่งไหนนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทา พิมพ์เกอเดียวนะครับองค์นี้แต่อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกผมว่าเอาพุทธคุณนะแขวนใช้พุทธคุณนะครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนึง พี่ดูเนื้อแท้ดูง่ายนะเป็นเกอเดียวนะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเกอเดียวนะพี่ องค์นี้ขอพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ ปีศูนย์ห้าแน่นอนครับ คือปีศูนย์ห้านี้พวกพี่ไม่ต้องตกใจครับ คือมีหลายพิมพ์นะครับ พี่จำปากผมไว้เลยว่ามีหลายพิมพ์นะครับ ถ้าพวกพี่ไปเห็นหลวงปู่ทวดเตารีดใช่ไหม ถ้าพี่เห็น เนื้อเก่าธรรมชาติเก่าความแห้งและรอยตะไบกลืนนะ พี่เก็บได้เลยครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่ พี่ดูขี้เบ้าครับ แล้วพี่ดูหัวเรือกระดกครับ พี่ดูพิมพ์ดูทรงดูหน้าดูตาท่านครับ ชอบ รอยเก็บตะไบนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ ตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ องค์นี้ขอสองพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพระรอดเก้าเจ็ดนะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมนาคนะครับ แต่พี่ดูเนื้อก่อนนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูตาท่านครับ อยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ ผมขี้เกียจแกะนะกลัวกระเทาะครับ เดี๋ยวเสียผ้าเลยครับ ถ้าพวกพี่ชอบก็พวกพี่ไปแกะเอาเองนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเบตงครับหล่อวัดนะครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ พระเขาตั้งบนหิ้งนะครับ ผมไปหิ้วมานะครับ พี่ดูฝุ่นนะครับ พี่ดูฝุ่นนะครับ แท้ดูง่ายนะพี่ และตอกเลขนะครับ องค์นี้สร้างที่วัดนะครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ พี่พาไปตั้งหน้ารถได้เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดนะครับ พี่ดูหน้าดูตาครับ พี่ดูฝุ่นดีกว่า คือพี่ดูธรรมชาติดูความแห้งดูฝุ่นนะ คือความเก่าและธรรมชาติความเก่าอะไร คือมันทำกันไม่ได้นะครับ คือความเก่าคือต้องเก่าจริงๆนะครับ ถ้าพระไม่แกล้งเก่าทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ตายก็ไม่ได้นะ พี่ดูรอยตะไบดูช่อครับ พี่ดูรอยเก็บตะไบครับ ดูดินเบ้าครับ แล้วดูบัวท่านครับ รอยลงรักมาด้วยไหมครับนี่ พี่ดูรอยช่อดูง่ายนะ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเลี่ยมเก่าอีกแล้วนะ คือบ้านบ้านบ้านนี้ปู่ปู่ทวดเลี่ยเลี่ยมเก่าหลายองค์นะผมได้มา แล้วพี่ดูเนื้อ ดูธรรมชาติครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ เนื้อเหลืองรอวัดนะครับ ปีศูนย์ห้าแน่นอนครับ แท้ดูง่ายนะ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว พี่ดูเนื้อโลหะ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่เนื้อนวะนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาครับ แล้วเป็นเนื้อนวะนะ ผมไม่เคยเห็นนะครับ นี่ผมเพิ่งเจอองค์แรกนะครับ ออกเนื้อนวะเลยครับ คือทุกทีที่ผมบอกว่าคือจะคล้ายๆเนื้อนวะนะ แต่นี่คือเนื้อนวะเลยนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าในซอกครับ ติดสักนิดนะครับ นั่นดินเบ้า นี่เป็นเนื้อนวะเลยนะพี่ แล้วพี่ดู แท้ดูง่ายนะพี่ องค์นี้ขอสามพันสี่ครับ เนื้อนวะนะพี่หายากนะ ผมว่านะ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จแล้วพี่ดู ผมว่าจะไม่เอามาแล้วแต่ก็ ไม่เอาไม่ได้คาใจครับพี่ดูครับอยู่ในกรอบนี้ พี่ดูกรอบครับ เลี่ยมอย่างนี้ต้องกี่ปีอะพี่ คือไม่ต้องส่องเลยผมว่าแท้เลยอะ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติดูกรอบครับเอาพี่ดูแค่กรอบพอไม่ต้องส่องหรอกผมว่า องค์นี้ขอสองพันสี่ครับสมเด็จนี่ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดไอ้นี้ถักถักเชือกเลี่ยมเก่ามานะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าแท้ดูง่ายนะ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ องค์นี้ขอสองพันนะครับ สมมติพวกพี่จะปิดบอกผมด้วยนะว่าองค์ที่เท่าไหร่และราคาเท่าไหร่นะครับ และ อี พี ไหนนะครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาตักถักเชือกนะครับ น่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงนะครับ แล้วพี่พี่ดูเชือกครับ ดูความเก่าของเชือกครับ แท้ดูง่ายนะพี่ เชือกเขาเชือกเชือกใหม่คือเราดูกันออกนะครับ เชือกนี้เก่ากึก ปิดตาสายวัดสะพานสูงขอสองพันสามครับ ตักเชือกเก่าเดิมๆเลยนะพี่ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอีกครับ แล้วองค์นี้ เนื้ออะไรครับเนี่ย ผมก็สงสัยนะ ผมไม่เคยเห็นนะ เนื้อนวะเลยครับ เนื้อนวะแปลกๆนะแต่ว่า แต่พระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วพี่ดูบัวท่านนะครับ หรือว่าเป็นเนื้อนวะที่เขาผสม ผสมคือแบบไม่เข้มมาพี่ แล้วพี่ดูหัวเรือดูรอยตะไบครับ คือนี่ เดี๋ยวผมโชว์อาปาเช่ดู คือเนื้อนวะนี่คือพี่ดู หรือว่าเขาสมไม่เข้มมาครับ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูช่อ องค์นี้ขอ สองพันหก ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดดีครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูขึ้นมา ดูดินเบ้าดูฝุ่นนะครับ รอยเขาใช้มานะครับ ใช้มาสักนิด เอาพี่ดู เก่าไม่เก่าแมลงยังเกาะติดอยู่เลยครับ ตายติดอยู่เลยพี่เห็นไหม คือพระบ้านคือพระบ้านพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พวกพี่ก็ดูกันออกนะครับ ว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าผมรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมครับว่า ว่า ว่าคือพระไม่ดีใช่ไหม ผมจะกล้ารับประกัน ผมกล้าสาบานยังไงพี่ พี่ว่าเป็นพี่ถ้าพี่รู้อะว่าพระของเราไม่ดีจริง พี่กล้าสาบานหรือเปล่า นี่ผมกล้าสาบานต่อหน้าพระเลยครับ เพราะผมโด- โดนมาเยอะครับ ที่ผมมาพูดได้มาบอกได้ครับ องค์นี้ขอ สองพันสี่ ครับ ต่อไปครับ เป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ รุ่น รุ่นแรกนะครับ คือมันจะมีก้นอุ และก็ละไอตัวหนังสือเลยฐานนะครับ องค์นี้เป็นหลังคูตัวหนังสือเลยฐานนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับนี่ แล้วพี่ดูเนื้อแท้ดูง่ายไหม พี่ดูเนื้อโลหะ ขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยครับ พี่ดูรอยอุดกิ่งก็มีนะครับ นั่น เป็นหลังหนังสือเลยฐานนะองค์นี้ องค์นี้ขอ สองพันหก ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำนะพี่ พี่ดูเนื้อหา แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยปั๊มครับ รอยปั๊มคมๆ แล้วพี่ดูรอยช่อด้านล่างครับ คือสำคัญเลยนะ ปั๊มซ้ำนี้พี่ดู ดูช่อรอยช่อก่อน แล้วก็รอยปั๊มนะ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะเก่าเนื้อโลหะแห้งอะ ก็แท้เลยครับ พี่ดูดินเบ้ายังติดในซอกตาเลยครับ พี่เห็นไหม แล้วพี่ดูด้านหลังนะครับ รอยตะไบกลืนไหมครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ต่อไปครับ วันนี้ลงเยอะสักหน่อยเมื่อวานแม่ลง <laughs> องค์นี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่อุ้ย เบี้ยแก้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ เฮ้ยเขาเรียกหมากไหมหมากทุยไหมหรือเขาเรียกอะไรครับ แล้วพี่ดูผมได้กากรอบมาเลยนะ คากรอบมาเลยนะแล้วกรอบนี้เลี่ยมเงินนะพี่ แล้วพี่ดูแท้ดูง่ายนะไม่ต้องแกะเลย เป็นเครื่องรางนะพี่ หมากนี่ขอ สองพัน ครับ และก็ เป็นพิมพ์กลางนะพี่ องค์นี้เป็น พิมพ์กลางไม่ได้ปั๊มนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูธรรมชาติ พี่ดูฝุ่นจับครับ เป็นพิมพ์กลางไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊มนะครับ ถ้าผมไปพูดกลางททองทองแดงเยอะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพวกพี่ฟังไม่รู้เรื่อง พี่ดูเนื้อดูความแห้งครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนหมดแล้ว แท้ดูง่ายนะพี่ สมมุติถ้าใครคอมเมนต์ว่าพระผมเก๊พวกพี่ คอมเมนต์เหตุผลด้วยนะเพราะอะไรคือผมอยากรู้อะ และพวกพี่ถ้าดีคือโทรหาผมแล้วถ่ายรูปส่งให้ดูนะว่าแท้เป็นอย่างนี้แล้วของผมเก๊ครับคือผมอยากรู้ไง อยากรู้เหตุผลนะครับ เพราะผมก็โดนมาเยอะนะพี่ ที่ผมมา กล้าท้าเพราะอะไร องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย เอาอีกองค์ดีกว่า วันนี้ต้องหลายองค์หน่อยเมื่อวานแม่ลง องค์นี้เป็นอาปาเช่เหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้เนื้อธรรมดานะพี่ พี่ดูฝุ่นจับอะ พวกพี่บอกผมด้วยนะว่าองค์ที่เท่าไหร่นะ อี พี วันนี้เยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้แน่ลืมแน่ พี่ดูดินเบ้านะครับ แล้วแท้ดูง่ายนะ พี่ดูช่อด้านล่าง รอยช่อชัดเจนนะ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อยครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ